มะขามมะขามเหลือมะขามตัวเดียว เหลือมะขามตัวเดียวเขาเอาไปหมดแล้วมะขามมานี่เดี๋ยวนั่งลงนั่งลงนั่งลง เหลือตัวเดียวเลยเหรอ เหลือตัวเดียวเลยเหรอฮะ เหลือตัวเดียวเลยเหรอลูก เขาไปหมดเลยเหรอ ฮะสวัสดีดิสวัสดีดิสวัสดีดิ เร็ว เร็วดีดิเร็วไปลงน้ำไปลงน้ำไป ไปลงอ่างน้ำไปเร็วไป เร็วเร็วเหลือตัวเดียวเลย ฮะ มะขามมะขาม เหลือตัวเดียวเลยเหรอลูก เหลือตัวเดียวเลยเหรอ มะขาม ขามร้อนมะขามเล่นน้ำ เล่นไปเล่นไปลูก
มาแล้วไปเปิดประตู
เล่นไปลูกเล่นไป
ไป อ๋อ ช่างผมมาแล้ว
เล่นไปเล่นไป มะขามร้อนมะขามอาบน้ำอาบไปลูกอาบไป ไปวิ่งเล่นมาแล้วเหนื่อยอาบไปเลยลงไปเลยลงไปแช่เลย ลงไปแช่เลยลูก ลงไปเลย ลงไปเลย
เออมะกอมันสุกหลายลูกแล้วนี่เฮีย
ลงไปเลยลงไปเลยลงแล้วนอนลงอ้าวโดดทำไมล่ะ